สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ วลีเด็ดๆ คำคมเสี่ยวๆ ฮาๆ ข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ ให้เข้ากับเทศกาลเริ่มหน้าฝนแล้ว กับแคปชั่นชื่อตอน แคปชั่นวันฝนตก rainy ที่รัก เมื่อพูดถึงหน้าฝนนะคะ บางคนก็อาจจะนึกถึงสายฝนเย็นฉ่ำโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้า ช่วยให้บรรยากาศรอบตัวเย็นขึ้น รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น สามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ โดนฝนอาจจะเป็นไข้ แต่ถ้าโดนใจคงต้องเป็นเธอ ฝนตกเราก็ชอบเหม่อ หน้าเธอเราก็ชอบมอง ฝนก็เท ใจก็เซ มันเลยว้าเหวนะเออ เจอฝนเธอจะหนาว แต่ถ้าเธอเจอเรา เธอจะรัก ฝนตกมันจะหนาวหน่อยๆ คิดถึงเธอบ่อยๆ ไม่ได้จะอ่อย แต่จะอ้อน ฝนตกฟ้าร้อง ไม่น่ากลัวเท่าน้อง ไม่คิดถึงกัน ฝนตกแบบนี้ทำไงดี อยากได้คนใจดี มากางร่มให้ ฝนตกไม่มีร่มให้เธอกาง แต่มีแต่อกอุ่นๆ ให้เธอกอด เบื่อแล้วอะหน้าฝน ตอนนี้สนแต่หน้าเธอ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ เลยคิดจะอ่อยเธอทั้งวัน ท้องฟ้ามีฝน แล้วเมื่อไหร่คนอะจะมีใจ เกลียดหน้าฝน แต่ชอบหน้าคุณ ได้ปะ เวลาฝนตกให้รีบหาที่พัก แต่ถ้าอยากได้ที่รักให้รีบมาหาเรา เปียกฝนจะเป็นไข้ แต่เปียกปอนไปทั้งใจก็เป็นเพราะเธอ จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นหน้าฝน แคปชั่นวันฝนตก rainy ที่รัก ที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ